บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเสร็จพิธีทำบุญและพระสงฆ์กล่าวรับแล้ว ให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา โดยว่าดังนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด